ต่อเนื่องในคลิปนี้นะครับ มาพียังไม่ได้เปิดนะ คลิปนี้ราคาเฟซทวิตเตอร์ยกหมดนะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะ มาดูกันนะ เฟซทวิตเตอร์ยกหมด ชุดนะตามนี้เลย รวดเร็วนิดนึง หมวกนะครับ เอาแว่นไป ชุดหน้าแรกมีอะไรวะ ชุดแพนด้า ชุดแพนด้าอะไรอะ หน้ากอดเหรอ ประมาณนี้นะ ดูอีกที หน้ากากเยอะสมควร ID นี้นะ คนซื้อไปแล้วก็มาขายฝากผมขายอีกนะ รู้สึกจะเป็น EP ที่เท่าไหร่ 60 กว่า เนี่ย ตัวเนี้ย แต่เขาซื้อไป 18,000 นะ เขาก็มาขาย 18,000 นะ เขาขาดทุนนะเนี่ย ขาดทุนเพราะโดน 6% จากผมนะ ถ้าขายออก น่าจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ เพราะว่า RP ก็ยังไม่เปิดเลยนะอ๋อ จำได้แล้ว ไอตัวนี้แบบว่าที่ผมรีวิวไปแล้ว กางเกงแม่งไม่มีอ่ะ เว็บอ่ะ ขาดกางเกงป่ะ ไอตัวนี้ป่ะ น่าจะใช่เนี่ย นึกจำได้แล้วเนี่ย ที่มันเจ๋งคือ M4 เลเวล 7 น้ำแข็งไง เออ ใช่ ก็ได้เลเวล 1 เนี่ยร่มมันมีเห็นปะเออใช่ใช่ number ที่62หรือเปล่าไม่แน่ใจ รถมันมี ถ้างงก็ไปดูที่นั่นนะอาจจะมีชุดอะไรเพิ่มมานิดหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่ะไฮไลท์ของงาน ตามนี้ครับ ได้นี้เลเวล1น้ำแข็งเลเวล7นะ ปืนอัพ3กระบอกนะเดอะฟูลเลเวล2นะครับ กอซ่าเลเวล1 M762 เลเวล1 ลูซี่เลเวล3นะครับ ปืนอัพเยอะนะ จริงๆ ID นี้ก็สวยนะ 18,000 ใครมาสนใจสานต่อก็ เอาไปเลยครับ ระยะประชิด กระทะประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นกเลเวล6นะครับ เดี๋ยวมาดู ผมไม่แน่ใจนะว่า EP ที่เท่าไหร่นะ ที่เขาซื้อไป มาเช็คแป๊บ number ที่